สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกัน
คุ้นเคยเพราะอยู่ในช่องเราตลอดเวลา
แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวแบบก็หยิบมาถ่าย แต่เดี๋ยวก็หยิบมาถ่ายกับไอ้แบรนด์นี้
อ่า Strandberg
อืม
แต่ว่าตัวนี้คือ Strandberg ยุค โอ เอส
อืม
ยุค โอ เอส คือ Production ยุคที่เขามาทำ Production Line ยุคแรกที่เขาไปทำที่ตอนแรกไปทำที่จีนก่อน
อืม
แล้วก็ย้ายมาที่เกาหลี ตัวนี้จะเป็นล็อตเกาหลี
อืม อ่า ก็คือเป็นล็อต เป็นล็อตถัดมา
ใช่ ก็คือราวๆปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
คือ สองพันสิบห้า เขาจะไปทำจีน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็น custom shop หมดเลย อเมริกา custom shop Swedish custom shop ใครสั่งก็ต้องสั่ง custom แล้วก็รอ
อืม
เขาก็เลยอยากทำขยายทำสเกลโรงงานเออ
ทำ mass ทำ mass product
ก็คือย้ายไป ก็คือไปทำที่จีนก่อน สองพันสิบห้า
อืม
ทำได้ปีสองปีก็ย้ายมาทำเกาหลี
อืม
สองพันสิบเจ็ด ย้ายมาทำเกาหลี ก็เป็นปีสุดท้ายที่เขาทำ
อืม
โอ เอส
อืม
พอปิด โอ เอส ไปก็จะมาเป็นไอ้ Strandberg พวก Original Series Standard เออ
Standard Series
อะไร Metal อะไรของเขานั่นน่ะ หรือไอ้ตัวเขียว ไอ้ตัวเขียวที่อยู่ในช่องเราอะฮะ
Fusion
ตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
อ่า จะเป็นยุค สองพันสิบแปด ถึงปีนี้มันเท่าไหร่
สอง
สองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบเอ็ด
เออ ยี่สิบเอ็ด
ปีหน้ายี่สิบสอง
เออ สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า
แล้วตอนเนี้ย ไอ้ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์เก่าไปแล้วนะ เพราะตัวใหม่คือ เอ็น เอ็กซ์ Series
อืม
ก็ยังทำอินโดเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยน
อืม
ก็เปลี่ยนธีมการทำอัพราคาลด spec มาให้
อืม
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแปดสายครับ คือจะสังเกตปิกอัพเนี่ย มันจะเป็น มันเขียนว่า Strandberg แต่ที่จริงมันคือ
อืม
Alumitone
อืม อ่ะ
สามจุดห้า tone bar
ก็คือเป็นขนาดปิกอัพคือ สามจุดห้า นิ้ว
น่าจะใช่ มันเขียน สามจุดห้า แล้วก็ไอ้แดกแดก
อ่ะ ก็นิ้วนั่นแหละ
นั่นแหละ เออ ก็อ่า
ก็สั้นก็สั้นนะฮะ ไอ้ สามจุดห้า นิ้วแค่
ใช่
สามจุดห้า นิ้วเอง
เขาทำ mass product ทำ โอ อี เอ็ม อ่ะ ให้ Strandberg ก็เลยแปะคำว่า Strandberg เข้าไป แต่ในยุคนั้นน่ะ มันจะเลือกได้ มันจะเป็น อ่า ถ้ารู้สึกหกสาย มันจะมี อี เอ็มจี
ฮะ
แล้วก็มี Seymour Duncan
อ่า
อะไรก็ไม่รู้เออ เป็น เป็นแบบซีรีส์เก่าของเขา
กำลัง กำลัง กำลังจะถามว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดหกสายก็คือสามนิ้วใช่ไหม
หกสายก็
แม่งสั้น แม่งแม่งสั้นกว่าเดิมอีกกระจอกว่ะ
หกสายหายไปเออ
แม่งสั้น
<laughs> ว่าหกสาย Alumitone มันจะเป็นไอ้พวกเดดบักกงบักเกอร์อะไรแล้ว
อ่าก็จะมีรุ่นเยอะขึ้น
อ่าแต่แค่รุ่นแปดสายมันจะเรียกว่า สามจุดห้า นิ้ว
อืม นิ้ว
ใช่
นิ้ว แล้วก็เรื่องของคันโยกเป็น
อ่า
ไม่เป็นโยก bridge เป็น fixed bridge ธรรมดา
ใช่ เป็น fixed bridge ธรรมดา แต่เขาบอกมันจะเป็น อี จี เอส ดีไซน์รูปแบบเก่าอะไรของเขา ซึ่งตัวใหม่ต่างกันไงก็ ก็คล้ายๆกัน
อืม ก็คล้ายๆกันนะ
อืม
แล้วก็หัว หัวที่ล็อกสายก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ เหมือนเดิมทุกอย่าง สเปคจะเป็นยังตอนนั้นยังไม่เผาคอกันเลย
ตอนนั้นเขายังไม่ฮิตกัน
อ่าก็ ก็เริ่มฮิตแล้วนะ สองพันสิบห้า แต่ว่า Strandberg ยังไม่ทำ
อืม
ก็เป็น rosewood
Rosewood หรือว่าเป็น ebony เหรอ
ไอเทคโนโลยีนี้ก็มีตั้งแต่แรกแล้วไออะไรคาร์บอนแท่งเหล็กของเขาอะ
อ่าเป็นไม่ใช่เหล็กเป็นแท่งคาร์บอน
เออแท่งคาร์บอนจิ๋วๆไอแท่งคาร์บอนไม่ถึงมิลของเขาน่ะ
อืมก็ทำทำขั้นซอกคอกับวอลนัทกับเมเปิลเอาไว้
อ่า ครับ ก็เป็นแปดสายน็อตหกตัว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นอันนี้เก๋
อ่าใช่
ฝาปิดเป็นฝาปิดวงจรเป็นไม้แล้วเป็น frame maple ด้วย
ใช่ถ้าเป็นแบบใหม่ฝามันจะเป็นอลูมิเนียมครอบไปอย่างนี้เลย
อืมใช่ใช่ใช่
ถึงจุกสายเลยอันนี้เป็นแบบเก่า
อ่าเก๋เก๋สวยดี
อ่า ความต่างเนี่ยของยุค
อืม
โอ เอส กับไอตัวยุคที่มันทำเป็นบล็อกซีลงซีรีส์เนี่ยก็คือ
อืม
หลายๆอย่างที่ดีไซน์ใน โอ เอ็กซ์ แล้วมันรู้สึกเหลี่ยมมากอย่างจอยคอตรงนี้ก็เหลี่ยมเห็นไหม
อืมมันจะมีความแบบเหลี่ยมๆเหมือนแบบว่ายังแบบยังเก็บงานได้แบบไม่
เออ ใช่ อย่าง
เรียบเนียนพอ
เหมือนแบบว่าเลเวล ซี เอ็น ซี อ่ะเหมือนของที่อินโดอ่ะมันทำได้
มันยัง มันละเอียดกว่า
ละเอียดกว่าใช่อย่างไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง trapezoid ไอ้คอที่เป็นหกเหลี่ยมของเขาอ่ะ
เป็นอินดัวเน็กของเขาอ่ะ
เอนโดเน็กของเขาก็แหลม
อืม
ตรงนี้คัดก็แหลม
แหลมไปหมดเลยก็ก็เหมือนพวกแบบพวกพวกไอ
ใช่
Ibanez อาร์ จี อะไรพวกนี้ไหม
อันนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนอันนี้คือคือมันมนแต่เพียงแค่ว่ามันจะมีความแหลมอยู่แต่อันใหม่เนี่ยอันอันนั้นเนี่ยเหลี่ยมเลยแต่อันใหม่เนี่ยซีรีส์ที่พอย้ายทำอินโดเนี่ย
มันนะ แต่อันนั้นเหลี่ยมเลย เออ อ่า
มัน sand เยอะกว่าเก่าไงให้มันมนกว่าเก่ารู้สึก smooth กว่าเก่า
อืม อืม
อ่า
อืมอันนี้เลยมีความเหลี่ยมหน่อยเหลี่ยมหน่อยเหลี่ย่มหน่อย
เห็นไหม ใช ก็
เอ้ยเพิ่งรู้สังเกตคอเป็น
อ่า
bird eye ใช่ไหมถ้าเอ่เอแท่งไอแท่งกลางของมันเนี่ย
ใช ใช่แล้ว
เออ เก๋ดีนะ
อืม
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ส่วนปิกไอไม่ใช่ปิกอัพส่วน spec ส่วนใหญ่อะมันก็เดิมๆว่า Ash Body Chamber Maple Neck
Many thing ของมัน
Many Thing ของมันไอคออะไรพวกนี้ก็เคย fret fan fret ของมัน scale range เคยอธิบายไว้หมดแล้ว
Fret fret สแตนเลสใครอยากดูใครอยากรู้ก็ไปดูไอ้สแตนไปดูคลิป Strandberg ตัวเขียวที่เราคุยกันไว้แล้วกัน
สแตนเลสใช่ ใช่ ต้องพูดว่าถ้าภาษารถมันคือแบบ minor change อะ
ไม่ได้เชน
เออ minor change minor change minor change มาเรื่อย
เออ ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้น
ก็เดี๋ยวเราพูดถึง setup วันนี้กันดีกว่าเนาะ
Pick up config ก่อน
นี่เอาคอนเฟก
มันมีแค่สามทางอันนี้ volume tone ไม่มี push pull เลยทั้งสิ้นยุคนี้ยังไม่มี
อ่า
Fishman
มาที่ setup วันนี้กันดีกว่า
ครับ
ก็เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่าง Morgan SW ห้าสิบ ใช่ไหม
อ่า Crunch boost ด้วย Static Drive
ใช่
แล้วก็
อาร์ ซี Booster
เออแล้วก็อะไรนะแล้วก็อะไร Hi-gain Friedman
Friedman ใช่ครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราลองฟังกันดีกว่าเนาะ
ครับ พูดถึงปิกอัพก่อนดีกว่า
ก่อนมึงแดกให้เสร็จก่อนพูดไม่งั้นมันก็จ๊อบจ๊อบจ๊อบแจ๊บอีก
เอ้ยได้หมดชิลดี
อืม
ช่องเราสถุนอยู่แล้ว พูดถึงปิกอัพก่อน Alumitone
อืม
Alumitone เนี่ยปกติปิกอัพเราจะใช้แม่เหล็ก Alnico เซรามิกใช่ไหมเป็นแม่เหล็กบาร์แล้วก็มีขดลวดพัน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 
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ ก็หลักการเดียวกันกับไมค์กับไมโครโฟน dynamic หลักการเดียวกัน
ใช่ Alumitone เนี่ยไม่มีเหล็กพันพันพันไอ้ไม่มีลวดพัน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 
ก็ไอ้ทั้งตัวมันนั่นแหละคือแม่เหล็กใช่ไหม
เพราะว่ามันใช้แม่เหล็กอลูมิเนียม
อืม
ก็คือแม่เหล็กมันแรงมาก
อืม
แรงจนมึงไม่ต้องใช้แรงจนไม่ต้องการไอ้สายทองแดงพันพันพันน่ะ
อืม
คือถ้าดูเห็นป่ะข้างในมันเป็นกวง
อืม รู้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 อ่ะเข้าใจ
ใช่ประโยชน์ของข้างในกวงคือลด weight
อืมเบา
<laughs> น้ำหนักเบา <laughs> ซึ่งปกติปิกอัพธรรมดามันก็เบาอยู่แล้วอันนี้มันเขียนเลยนะเป็นหนึ่งใน feature ในเว็บของมันก็คือว่าน้ำหนักเบากว่าปิกอัพธรรมดานะเว้ย
Light lightweight pickup
ใช่แต่ที่จริงแม่งหายไปไม่ไม่ไม่ถึงสิบกรัม <laughs> พอโครงสร้างมันเป็นอย่างนี้เนี่ยข้างในมันก็จะกวงใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้วพูดง่ายๆคือว่ามันไม่มีสายทองแดงพันอ่ะ
อืม
ก็คือเอาแม่เหล็กปุ๊บสายทองแดงเสียบแล้วก็ออกไปเลย character เขาเรียกว่าเขาบอกว่าการทำอย่างเงี้ยในเชิงของ Red Sensor เขาบอกว่าการใช้ ขดลวดอะ
อืมอืม
พันรอบแม่เหล็กอะมันเป็นการสร้าง character ชนิดหนึ่งอะ ให้กับเสียงกีตาร์ให้กับเสียงปิกอัพ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เขาบอกว่ามันคือการที่งัดความเป็น transparent มากที่สุด
อืม
ของกีตาร์ออกมาเพราะว่าคุณไม่มีขดลวดมาพันแล้วไง
เพราะว่า เพราะว่าไอ้ character มันอยู่ที่ขดลวด
ใช่เออใช่ อันนี้ก็คือคือเขาทำเหมือนแบบเนี่ยแม่งเป็นไมค์รับ speaker เราก็ออกไปเลย
อืม
ไม่ต้องมาผ่านขดลวดใช่ผ่าน
โฮเซต
process ของขดลวด เพราะว่าแบบอย่างขดลวด เวลามันชนิดของขดลวด
อืม
รอบพันของขดลวดมันมีผลต่อเสียงหมด แม้แต่กระทั่งตอนพันอะขดลวดชิดกันอย่างเงี้ยกับขดลวดห่างกันอย่างเงี้ยก็ก็มีผลต่อต่อเสียงเหมือนกัน
ก็ต่างกัน
ก็เลยตัดปัญหาทุกอย่างออกแล้วก็ทำดีไซน์วงจรแบบนี้ขึ้นมา
อืม
ดีไซน์ปิกอัพเสียไม่วงจรเออ
อืมไทยไปปิกอัพออกมาซึ่งถามว่าเสียงโอเคไหมก็
แล้วมัน transparent อย่างที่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 ไอ้นี่ไหม
ก็ trans ก็ค่อนข้างมีความ transparent พอสมควร
ผมคิดว่าเขาไม่น่าใช้คำว่า transparent อะคำว่า transparent มันแบบสำหรับเชิง
อ่า คือเอาจริงๆว่า
วิศวกรรมและกราฟอะคำว่า transparent แม่งไม่มีจริง
เออ อ่ะใช่ไง คือเขาควรใช้คำว่าเขาควรใช้
<laughs> เขาควรใช้คำว่า อ่ะคุณคุณว่าคิดว่าเขาควรใช้คำว่าอะไร
เขาควรใช้เขาควรใช้คำว่า pure sound หรืออะไรสักอย่าง
ผมว่า flat flat response อะไรประมาณนี้ว่ะ แต่มันก็ไม่ flat อยู่ดี
ก็ไม่แฟดขนาดนั้นแต่ว่าอ้างอิงไปทางแฟดไหมก็ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ขนาดนั้นนะค่อนข้าง V shape เลยอะ
เออ
ซาวมันอะ
มันเป็น sound ที่แบบมันเขาควรเขาควรเขาควรชูจุดขายเรื่องความเป็นอ่าเป็นแม่เหล็กอลูมิเนียมเขามากกว่า
ใช่ แต่เราก็เข้าใจนะคำว่า transparent มันก็ใช้ขายได้
เออ
<laughs> ใช้ขายของได้ เออ
อืมเพราะทุกคนก็ใฝ่หาความเป็น transparent ไม่ว่าจะวงการใดก็ตามที่เกี่ยวกับพวก
ใช่
audio หรืออะไรก็ตามทุกคนก็จะใฝ่ฝักใฝ่กับความว่า transparent
ใช่ครับ เอ่อ มีช่วงหนึ่งที่ปิกอัพรุ่นนี้ออกมาใหม่ๆ เอ้ยไม่ใช่รุ่นนี้ออกมาใหม่ๆ Fishman ออกมาใหม่ๆ
อืม
Fishman Modern จะถูกเอามาเทียบกับรุ่นนี้มากบ่อย
อ้าวแน่นอนก็มันถูกใส่ในกีตาร์ตัวเดียวกันแล้วเขาเองก็จะแบบแพนไหมว่าตัวไหน work ตัวไหน
ใช่
work กว่ากัน
แล้วมันจริง ๆ มันเป็นเทคโนโลยีที่ introduce มาพร้อมกันด้วย Fishman ก็จะเป็นอะไรนะ
อืม
ไอ พี ซี บี แทนสายทองแดง
อ่าใช่ อืม
ไอ้นี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมบาร์
เออเราพูดถึงเทคโนโลยีมาเยอะแล้วเดี๋ยวพูดเรื่องเสียงเลยแล้วกันเสียงมันมาแนวไหนไหนไม่เสียงมันมาแนวแบบ เสียงมันมีความประหลาดอ่ะ
เออผมก็ว่าประหลาด
มัน คือต้องต้องพูดนี้ก่อนว่าต่อให้โอเคคือคือคือ resistance เป็นศูนย์ก็จริงแต่ แต่เราแต่เราสัมผัสได้เลยว่า Fishman มีความมีความเป็นกีตาร์ไฟฟ้ามากกว่าตัวนี้ตัวนี้มันจะมีความแบบอะไรวะ
อืม
sound มันดูแบบ sound มันดูดิบมากเลยอะ
ตัวนี้มันรู้สึกเหมือนแบบ
ดิบดิบแข็งแข็งๆอะ
เหมือนเหมือนเป็น ดี ไอ อ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออมันมีความดิบดิบ
พอรู้สึกว่าแม่งเป็นเหมือน ดี ไอ อ่ะ
เสียงมันจะมีความดิบดิบแข็งแข็งอะไรมันก็ไม่รู้อ่ะแล้วแบบ
เออ
ยิ่งโดยเฉพาะที่ย่านเบสอะ ยิ่งโดยเฉพาะของของสายเจ็ดสายแปดอะ มันอีกนิดนึงคือแบบ คือจะเป็นเบสจริง ๆ แล้วอะ
เออ
มันคือแบบเสียงทั้งแบบทั้งการมาของของเสียงแกว่งของสายอะไรพวกนี้มันอีกนิดนึงมันเบสจริง ๆ แล้วนะ
ใช่
แล้วแบบฮะ
แล้วสังเกตไหมว่าปกติพวกปิกอัพ
ใช่เหรอวะ
modern มันจะมีเสียงเหล็ก เสียงเหล็กของสายกระทบอะแก๊กแก๊กแปงแปงปองปองแปงแปงพวกเนี้ยไอตัวเนี้ยแม่งมีนะ
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่แม่งเบามากอะน้อยอะ
น้อย เพราะมันกลายเป็นว่ามันโดนมันโดนขับดันด้านย่านเบสหนักหนักมากจนมันเรื่องแบบแต่หนักที่นี่คือเบสมันไม่ไม่ได้บวมไม่ได้
เออ
burn แต่ความชัดของความเป็นย่านเบสของมันอ่ะ
ใช่
มันชัดเกินไป
ผมก็ว่างั้นเราก็เวลาเล่นเสียง clean มันรู้สึก พอมันมันคืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันรู้สึกเหมือนเป็น V shape อะ
อืม
มันไม่มีย่าน mid มัน push มันขาดความ punchy แล้วเวลาเล่นเสียง clean มันรู้สึก พลังแม่งหายอะ
อืม
ทั้งที่แม่งบอกว่ามันเป็น high output นะแต่พอเล่นเสียง
อืม
clean แล้วแบบรู้สึกเหมือน เหมือนมันไม่มีอะไรดันมาให้เราอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เข้าใจป่ะเออ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นปิกอัพที่ให้ความรู้สึกประหลาด
ใช่
แปลก แต่ก็ถามว่าเราอยู่กับมันได้ไหมถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้เลย
ใช้งานได้
แต่ว่าต้องปรับตัวกันนิดนึงกับความแปลกของมัน
ครับ
แล้วเรื่องของการเล่น playability อันนี้ถ้าเทียบกับอีกตัวกับอีเขียวเนี่ยกับอีปลาเขียวเนี่ย มีความแตกต่างไหมเวลา feel การเล่นเพราะผมว่าผมกล้าพูดเลยผมแบบ
feel
ผมไม่สามารถพูดเรื่องนี้เพราะผมไม่เล่นไม่เล่นพวกนี้
คือ feel feel ตัวเนี้ยเล่นง่ายกว่าแน่นอนด้วยด้วยโดยเฉพาะพวกพวกมุมอะไรพวกเนี้ย
อ่า มันถูกเหลามาให้มาให้
มันถูกเหลาเนี่ยคุณคุณจับตรงนี้เนี่ยรูดเอารูดเอาแม่งเหลี่ยมเห็นป่ะ
อ่า เออว่ะแฟต
อ่ะเราไปรูดตัวนั้น
อันเนี้ยอันอันนี้ smooth เลย
อันนี้มนหน่อย เออ เห็นไหม
อันนี้ smooth เลย
ใช่
เอ้ยแต่
คือโรงงานไอตัวเนี้ยโรงงานเกาหลี โรงงานไอไอ World มันเรียกว่าอะไร World
World World Music World
World Music เออ อะไรนั่นแหละ
ไอ้ World Guitar อะไรไง
เออไอโรงงานเดียวที่ทำกับ Schecter แหละ มันทำอืม
อ่า
ก็รู้สึกว่ามันมันสมควรจะเหลาเพิ่มอ่ะ เพราะหลาย ๆ ที่มันแหลมอย่างตรงนี้มันก็เหลี่ยม
อืม
จอยแม่งก็เหลี่ยม
เขาอาจจะแบบเฮ้ยเออชาวชาว modern ต้องเล่นเหลี่ยมๆแหลมๆกันหรือเปล่า
เหลี่ยมเหลี่ยมแหลมแหลมมาเจ็บตรงนี้ชิบเป่งเลยเป็นรอยแล้วเนี่ย
<laughs> แดงแป๊ดเลย
เออ
นี่เป็นอะไรที่แบบเขาอย่างว่ามันเป็น
แต่ก็ยังว่ามันเป็นซีรีส์เก่าไง
มันเป็นต้องบอกว่ามันเป็นยุคที่ Strandberg กำลังที่จะพยายามปรับปรับเปลี่ยนปรับปรุงแบรนด์แบรนด์เพื่อให้มันเป็น
ใช่จากจาก
mass product มากขึ้น
จากแบรนด์ custom เป็น mass product เออ
อ่า อืมฉะนั้นการที่แบบการลองทำการลองเลือกใช้โรงงานที่แบบว่าตัวเองยังตัวเองเพิ่งเคยลองใช้มันอาจจะมีการผิดพลาด
ครับ
หรือว่าโรงงานผลิตของยังแบบไม่ได้ตามที่บริษัทตัวเองต้องการหรือหรือเปล่าก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น
ใช่
พอเริ่มพอเริ่มเป็นซีรีส์นี้ก็เริ่มเป็นแบบ
ใช่เริ่มเป็นซีรีส์อินโด
เออพอเริ่มเป็นซีรีส์อินโดก็เริ่มเป็นอะไรที่แบบเข้าเข้าเข้าใกล้กับกับสิ่งที่ Strandberg เป็นมากขึ้น
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่รู้กันว่าไอ้ตัวไอ้ตัว custom จริงๆมันเป็นประมาณไหนนะ
ใช่ ผมว่า custom เนี่ยใกล้เคียงกับตัว Japan ที่เราเคยลอง
อ่า อันนั้นก็จะ smooth
คือแบบโอ้โห smooth แบบโคตรเยี่ยมอ่ะ
smooth as silk เลย อันนั้นก็จะแบบงานประกอบจะขั้นสุดเลยจริง
เออ ขั้นสุดเหมือนแบบ custom shop ดีๆตัวหนึ่งก็แล้วราคามันก็
ๆอืม
custom shop ดีๆแหละ
เออ ก็ราคาเท่าไหร่นะ แสน แสนห้าป่ะ
แสนห้าแสนหก up อะ
อ่า ก็อย่างว่ามันห่างกัน
แสนสองขึ้นไปอะเออเริ่มต้นประมาณนั้นนะ
มัน มันห่างกันประมาณเกือบเกือบเท่าตัวเนาะ
ใช่
<laughs> ก็นั่นแหละฮะสำหรับ
ก็นั่นแหละสำหรับตัวนี้
Strandberg เอ่อ เอ่อ อะไรนะ โอ เอส
OS ครับ
แปดสาย
ใช่ OS แปด
ก็เป็นการย้อน เป็นการย้อนรอย
ย้อนย้อนรอย Strandberg
ว่า ว่าแบบเฮ้ย เออ เทคโนโลยีสมัยก่อนในการผลิตและของสินค้าล็อตเก่าๆของ Strandberg เป็นยังไงก็เอามาแชร์กัน
อืม ใช่
ว่าเป็นยังไง เมื่อเทียบกับรุ่นใหม่แล้ว ไม่ ไม่ได้เทียบกับรุ่นใหม่สิ เมื่อเทียบกับรุ่นเกือบจะปัจจุบันแล้วมันเป็นยังไง เพราะปีปัจจุบันเพิ่งออกรุ่นใหม่ของเขาไป
ใช่ ใช่เพิ่งออกมาไม่เดือนที่แล้วเอง เอ็นเอ็กซ์
เออเอ็น เอ็กซ์ ใช่ใช่ใช่
อืม
ที่แบบมีความเวอร์ๆกัน แล้วก็มีคนบ่นกันนะว่าแบบอีหยังว่า
ก็ก็ก็
ราคาเดิมคัดคอลง
เอียงไปสองเสียงเหมือนเดิมอะ
เออ
บางคนก็มัน cut cost บางคนก็โอ้โหมด advance ขึ้นอะไรอะไรกันแล้วแต่ละกันเรายังไม่เห็นตัวเรายังไม่เห็นตัวจริงแล้วยังตัดสินกันไม่ได้
อ่าก็แล้วแต่ละกัน ใช่ใช่ใช่ก็ก็ว่ากันต่อไปมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็สำหรับ Strandberg ตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเป็นแบบเราอยากเอามาให้ดูว่าสมัยก่อนเป็นยังไง
อืม ก่อนจากกัน
อ่า Neutralize
ก็
อย่าลืมนะฮะ
จะได้หน้าใสเหมือนกับ Strandberg ตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับ นี่เก่าแล้วนะยังใสอยู่เลยเห็นไหม
เออเนี่ยขนาดเก่าแล้ว
ผมเอา Neutralize ชโลมทุย
บ้า ช่องเราก็ฝากช่อง ฝากกด sub กดกระดิ่งเอาไว้ ฝากเพจ Facebook ฝากช่อง Discord เข้ามาเมาท์มอยกันได้ ตอนนี้เปิดมามีคนอยู่กันตั้งร้อยกว่าคน
ครับผม
แต่แม่ง แต่แม่งคุยกันอยู่ไม่ถึงสิบคน ไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้น
เริ่มมีขาประจำแล้วช่วงนี้
นะฮะ เออ แต่ถามว่ามีขาประจำเข้ามาคุยกันมันก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็พวกเราจะ
ครับผม
standby อยู่กันทุกคนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กูหลังๆกูไม่เคยชอบอะไรที่ออกมาจากไอโรงงาน
เกาหลี
World
ไอ้เวิลด์ไอ้เวิลด์มิวสิก
Music เหี้ยนี่เว้ยเออไอ
ไอ้เวิลด์กีตาร์อะไรสักอย่าง
ตั้งแต่เช็คแชปสแตน พี อาร์ ล็อตเก่า
เออ
เหี้ยอาบาโซไอไม่เคยชอบสักอย่างเลยเว้ย เสียงแม่งทึบทุกตัวไอ
ก็เลยไม่แปลกใจทำไม พี อาร์ ซี แม่งย้ายแม่งย้ายไปทำอินโด
เออเออเออตัวทุกวันเนี้ยก็เริ่มเข้าใจแล้วทำไมมันย้าย
เออ มันเป็นปัญหาในชีวิตส่วนตัวของมันละ
กูว่าไม่ใช่แค่เรื่อง cost อย่างเดียวแล้วที่มันย้ายน่าจะพวกนี้ด้วยมันทำ
อืม อืม
instrument ออกมา sound เป็นกาก
ก็นั่นแหละ
แข็งแข็งเลยก็ไม่รู้